ผมก็ได้มากราบขอวิงวอนจากปู่ฤาษีก่อนครับ ให้แสดงพลังและก็แสดงปาฏิหาริย์ร่วมพลังกับองค์หลวงปู่ทวดครับ แนวทางโค้งสุดท้ายครับ ปู่สิให้แนวทางตัวใดครับ
ขอให้ปู่จงดลบันดาล เจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลากเด้อปู่เด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ โค้งสุดท้าย งวดประจำวันที่ 1 เดือนธันวาคม ปี 67 ครับ เป็นโค้งสุดท้ายอีหลีครับ จากแนวทางองค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ ก่อนจะเข้าไปพบ เข้าไปหาองค์หลวงปู่ทวดครับ ก็ขอกราบนมัสการครับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนนะครับเนาะ สาธุ สาธุ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากไหนก็โค้งสุดท้ายแล้วก็ขอให้ข้าพเจ้า จงมีโชคมีลาภ จงดลบันดาลให้หลวงปู่ทวด เสกโชค เสกลาภ 3 ตัวตรงๆ และก็ 2 ตัวตรงๆ ด้วยเถิด สาธุ สาธุ นี่เป็นทางเดินลงไปหาองค์หลวงปู่ทวดนะครับเนาะ ป๊าดครับ ลมขึ้นมาพัดว่อยๆ วีวีแต่ละบัดนี้ครับท่านผู้ชมครับ มาฮอดปั๊บแสดงว่าหลวงปู่ทวดครับ แสดงปาฏิหาริย์ครับ เพิ่นสิให้โค้งสุดท้ายแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ โปรดอย่ากระพริบตานะครับเนาะ ถ้าอยากมีโชคมีลาภก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ เดินทางมากับผมนะครับเนาะ โอ้ ครับ ทางลงครับ ทางลงไปหาองค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับท่านผู้ชมครับ คือมีแต่ป่าแท้เนาะนี่เนาะ วันนี้ก็มาคนเดียวคือกันครับ เสียวสันหลังคือกันครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ ลมพัดวีวีแล้วครับท่านผู้ชมครับ มา ตามมาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาอีกทางหนึ่งนะครับเนาะ มาอีกทางหนึ่ง รถก็จอดไว้ทางนอกคือเก่าแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็ไม่สามารถที่จะขับรถเข้ามาได้ ต้องเดินด้วยเท้าเปล่าครับท่านผู้ชมครับ ขอกราบขอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ครับ ขออนุญาตเด้อเจ้าป่าเจ้าเขาที่อยู่บริเวณสถานที่แห่งนี้ มื้อนี้ลูกบ่ได้มาลบหลู่ ลูกก็บ่ได้มารบกวนแต่อย่างใด คันลูกเฮ็ดหยังผิดพลาดประการใด ก็กราบขออโหสิขออภัยเด้อ สาธุ สาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับ ผมสังเกตเห็นศาลเก่าๆ นะครับเนาะ ผมสิไปกราบศาลบอกกล่าวเพิ่นก่อนนะครับเนาะ ก่อนสิเข้าไปหาหลวงปู่ทวดครับท่านผู้ชมครับ ตามมาครับ ครับท่านผู้ชมครับ พ้อแล้วนะครับเนาะ เป็นศาลเก่าครับ จาก เป็นศาลปู่ฤาษีบ่ครับท่านผู้ชมครับ น่ากลัวทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นนะครับเนาะ ผมสิขอกราบปู่ฤาษีก่อนครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะ ที่เห็นนั่นเป็นไก่นะครับเนาะ เป็นไก่ของจริงครับ ไม่ใช่ไก่ปลอม สาธุเด้อ มื้อนี้ลูกมาบ่ได้มาลบหลู่ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณ ณ ศาลแห่งนี้ จงเปิดโชคเปิดลาภด้วยเถิด สาธุ สาธุครับท่านผู้ชมครับ อันนั้นที่นอนอยู่ครับ เป็นไก่อีหลีนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นไก่จริงๆ ครับท่านผู้ชมครับ สงสัยสิมาไข่บ่ครับท่านผู้ชมครับ คือสิมาเป็นไข่นะครับเนาะ เอาละครับ ไก่ก็บ่ได้ตกใจ บ่ได้ตื่นเต้นนะครับเนาะ แสดงว่าไก่คือสิฮู้แล้วครับว่าผมมามื้อนี้จุดประสงค์หยังเนาะครับเนาะ สาธุ สาธุปู่ครับท่านผู้ชมครับ ต้องขออนุญาตเด้อปู่เด้อ มื้อนี้ให้เข้าไปหาองค์ปู่ทวด จั่งใดกะโค้งสุดท้ายแล้วก็ขอทั้งสามโตและสองโต จงดลบันดาลเด้อปู่เด้อ รวมพลังกันให้หลวงปู่ทวดจิบโชคจิบลาภให้สามโตตรงๆ ปู่ สาธุ สาธุครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่คือปู่ฤาษีศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ ผมก็ได้มากราบขอวิงวอนจากปู่ฤาษีก่อนครับ ให้แสดงพลังและก็แสดงปาฏิหาริย์ รวมพลังกับองค์หลวงปู่ทวดครับ ให้มีโชคมีลาภนำไปฝากนำไปต้อนท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมสิพาท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ เข้าไปกราบหลวงปู่ทวดแล้วก็สิขอโชคขอลาภด้วยครับท่านผู้ชมครับ จั่งใดก็โค้งสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตามมาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องผ่าน บ้านเฮาเรียกว่าพระธาตุครับท่านผู้ชมครับ เรียกว่าธาตุ ธาตุที่เก็บกระดูก หรือว่าเก็บอัฐิของท่านผู้ที่วายชนม์นะครับเนาะ สาธุเด้อ ผีสางนางไม้ที่ว่าอยู่บริเวณนี้ จงให้ลูกให้หลานได้เข้าไปหาปู่ทวด โดยไม่มีภยันอันตรายทั้งสิ้น สาธุ สาธุครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนาะครับเนาะ ก็เดินทางมาใกล้สิฮอดองค์ปู่ทวดแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้ก็พ้อศาลหลายหลายหม่องครับท่านผู้ชมครับ เจอแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ของเก่าๆทั้งนั้นครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้นะครับเนาะ บรรยากาศกะเริ่มสิค่ำแล้วครับ ลมก็พัดมาว้อยว้อยครับ บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้เอาแล้วครับ ลักษณะเช่นนี้ผมว่าองค์หลวงปู่ทวดต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมสิขอเลขธูปจากองค์ปู่ทวดนะครับเนาะ แล้วก็เป็นเลขจากบาตรสามตัวแล้วก็สองตัว เอาละครับท่านผู้ชมครับ พอสิขอปั๊บปู่ทวดก็แสดงปาฏิหาริย์นะครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย ลมพัดมาแบบบ่มีปี่มีขลุ่ยแล้วครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย เย็นฉ่ำสบายจัง เอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าองค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ ต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ตามเข้ามานะครับเนาะ ตามเข้ามาด้วยกัน โอ้ ครับ ที่สำคัญนะครับเนาะ ก็ต้องบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นศาลเก่าๆ ปรักหักพังที่ว่าญาติโยมเอามาถิ่มไว้อยู่หม่องนี้นะครับ ซึ่งผมมีความคิดว่า ซึ่งผมมีความเชื่อว่าครับ ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ศาลเก่าแห่งนี้แน่นอนครับ สาธุเด้อ สาธุ ครับ จริงๆ ครับท่านผู้ชมครับ มีเซนส์เนาะครับเนาะ มีเซนส์จริงๆ เห็นไหมครับ เป็นศาลพระภูมิ ศาลเก่าๆ ที่ญาติโยมเอามาทิ้งไว้นะครับเนาะ เอามาทิ้งไว้ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่าต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่หม่องนี้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ มื้อนี้ขอให้ลูก ให้หลานได้พบได้พ้อโชคก้อนใหญ่ๆ เด้อ ลูกหลานสิเอาไปเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเอฟซีท่านผู้ชม ขอให้ปังๆ ขอให้ถืกสามโตครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ใกล้สิถึงแล้วครับเนาะ ผมก็สิได้ถ่ายบรรยากาศบริเวณทางเข้าไปหาปู่ทวดครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ มายามใดก็ยามนั้นครับ ก็ต้องมาพ้อต้นโพธิ์ศักดิ์สิทธิ์หม่องนี้แหละครับ ก็ต้องบอกกล่าวเพิ่นเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นรุกขเทวดา หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ ณ ต้นโพธิ์แห่งนี้ จงเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกด้วยเถิด สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เว้ายามใดก็ลมพัดวีวีมายามนั้นครับ แสดงว่าองค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ ต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ตามมาเรื่อยๆ นะครับเนาะ ตามมาเรื่อยๆ ด้วยกัน นี่ครับ มากับมาพ้อศาลหม่องเก่านี่แหละครับ ศาลหม่องนี้แหละครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาคืองวดที่แล้วนะครับเนาะ ก่อนสิไปหาปู่ครับ ก็มากราบหลวงปู่แหวนกันนะครับเนาะ หลวงปู่แหวน แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณศาลเก่าแห่งนี้ ขอกราบนมัสการนะครับเด้อ ลูกบ่ได้มาลบหลู่ละมื้อนี้ คันลูกเฮ็ดหยังบ่ดี เว้าหยังบ่ถูกต้อง เฮ็ดหยังผิดก็ต้องขออโหสิเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะครับเนาะ ว่าลูกก็บ่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใด ลูกก็บ่ได้มารบกวน ขอให้ลูกจงเข้าไปหาปู่ทวด แล้วก็ให้มีโชคมีลาภนำไปฝากท่านผู้ชม บางเทื่อสิ่งลี้ลับหรือว่าสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่นะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นวิญญาณ บ่ว่าสิเป็นรุกขเทวดาผีสางนางไม้ครับ ก็บ่สามารถที่มองเห็นได้ครับท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ เพราะว่าสิ่งลี้ลับนี่บ่สามารถมองเห็นได้ครับ แม้แต่ทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถมองเห็นได้ครับเนาะ สังเกตนี่นะครับ อยู่หม่อง อยู่ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภบ่ครับ แป๊บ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 ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ ไปแล้ว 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 ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ใกล้จะถึงแล้ว ครับ ก่อนสิฮอดหลวงปู่ทวดครับ ก็ต้องผ่านปู่ฤาษีแล้วครับ ต้องผ่านปู่ฤาษีก่อน ต้องบอกกล่าวปู่ฤาษีก่อนนะครับเนาะ ปู่เอ้ย ปู่ มื้อนี้ลูกขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ขออนุญาตเข้าไปหาหลวงปู่ทวด ขอให้ลูกได้มีโชคมีลาภกลับไปฝาก กลับไปต้อน ขอให้ลูกได้มีโชคมีลาภ เพื่อสินำไปฝากไปต้อนเอฟซีท่านผู้ชมเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุครับ ผ่านปู่ฤาษี ผ่านได้หลายอย่างครับท่านผู้ชมครับ โอ้ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นปู่ฤาษีครับเนาะครับเนาะ เป็นปู่ฤาษีครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อปู่เด้อ โอ้ ไม้เฒ่าเป็นตาย้านครับท่านผู้ชมครับ เป็นหัวงูนะครับเนาะ เป็นงูจงอางครับ หรือว่าเป็นงูเห่า ขอให้ปู่จงเมตตาเด้อปู่เด้อ ลูกบ่ได้ลบหลู่เด้อปู่ ลูกมาด้วยเจตนาที่ดี ไม่ได้คิดที่จะมาลบหลู่แต่อย่างใด สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เว้าปั๊บ ลมก็พัดว่อยๆ ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย เย็นสบายแฮงครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้วครับ ถึงศาลาปู่นะครับเนาะ ที่ว่าองค์ปู่ทวดประทับอยู่ครับ เอาละครับ ตามมาเรื่อยครับท่านผู้ชมครับ อู้ ครับ เป็นต้นไม้เถาวัลย์เครือขนาดใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ สุดยอดครับท่านผู้ชมครับ ปู่เอ้ย มื้อนี้คันปู่สิให้โชคก็ให้ปู่แสดงปาฏิหาริย์ให้ลูกฮู้เด้อปู่เด้อ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือบริเวณสถานที่ที่ว่าองค์ปู่ทวดประทับอยู่นะครับเนาะตอนนี้ฮอดแล้วครับท่านผู้ชมครับถึงแล้วครับ ถึงแล้วนะครับเนาะ นี่แหละครับ สาธุเด้อปู่ลูกก็ได้มาหาปู่ เช่นเคยละปู่ ช่วงนี้ก็ เป็นโค้งสุดท้ายละปู่ งวดประจำวันที่1เดือน ธันวาคมปี67เด้อปู่เด้อ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมสิได้ขอ ธูป จาก ปู่ทวดนะครับเนาะเป็นธูปวางที่ มือปู่ครับผมสิได้ขออนุญาต จากองค์หลวงปู่ทวดครับสินำมาจุด เพื่อสินำโชคนำลาภ เอาไปฝากเอาไปตอน ให้กับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ สาธุสาธุปู่ลูกขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ผมมีเส้นครับว่าปู่ อนุญาตครับ โค้งสุดท้ายนะครับเนาะสิขอเป็นเลขธูปจากปู่ครับสาธุสาธุปู่ อนุญาตเด้อปู่เด้อขออนุญาตปู่ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ได้กราบ ขออนุญาต ธูปจากปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุปู่ ครับปู่โค้งสุดท้ายแล้วปู่ ลูกขอจริงๆเด้อปู่เด้อแนวทางจากปู่ สลากกินแบ่งรัฐบาลปู่งวดประจำวันที่1เด้อปู่เด้อเดือนธันวาสิฮอดนี่ปู่อีกบ่จักมื้อนี่ปี67นี่ คันหากว่าปู่สิให้โชคให้ลาภโตใดกับลูกกับหลานกับญาติกับโยม ก็ขอให้ปู่จงเสกโชคเสกลาภลงในธูป3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ อย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยนปู่อย่าให้เคลื่อนไปใส่ ให้ตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่าให้ซับหน้าซับหลังเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ ครับก่อนจะจุดธูปปู่ครับผมสิขอลงคาถาสักเล็กน้อยครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับนอกจากท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนะวายมตังชัยเตเปมังอุปลังไว้โทเกจัปปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนะวายมตังชัยเตเปมังอุปลังไว้โทเกจัปปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนะวายมตังชัยเตเปมังอุปลังไว้โทเกจัสาธุสาธุเพียง แนวทางโค้งสุดท้ายครับปู่ สิให้แนวทางตัวใดครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมสิธูปอธิษฐาน
สาธุ สาธุปู่ งวดประจำวันที่ 1 เด้อปู่เด้อ เดือนธันวาคมปี 67 อีกบ่จักมื้อนี่ปู่ ขอให้ปู่จงดลบันดาล เจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลากเด้อปู่เด้อ ให้เจ้าหน้าที่หมุนเลขที่อยู่กองสลากเป็นเลขสลากสัญจรปู่ที่เชียงใหม่ ขอให้หมุนมาตกอยู่ในเลขธูปของปู่ทั้งสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ ให้ตรงๆ สาธุ สาธุครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการจุดธูปนะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก่อนสิมาลุ้นเลขธูปครับ ผมสิขอเลขจากบาตรปู่ก่อนนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจะมาลุ้นเลขธูปนะครับเนาะ จากองค์หลวงปู่ทวดครับ ผมก็สิได้ทำการขอโชคขอลาภเลขจากบาตรปู่ ลูกขออนุญาตเปิดบาตรเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งในบาตรปู่นะครับเนาะ ก็สิมีโชคมีลาภอยู่ข้างในนะครับ 30 ลูกด้วยกัน บัดนี้ครับก็ได้เวลาแล้ว ก็ถึงเวลา แล้วแต่ปู่สิให้ตัวใดเนาะครับเนาะ สาธุเด้อปู่เด้อปู่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุพเพวะ สันนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวันตัง ชยเต เปมัง อุปปลัง วิโทตุเกจะ ปุพเพวะ สันนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวันตัง ชยเต เปมัง อุปปลัง วิโทตุเกจะ ปุพเพวะ สันนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวันตัง ชยเต เปมัง อุปปลัง วิโทตุเกจะ สาธุ สาธุ ครับปู่ บัดนี้ปู่ ลูกขออนุญาตเด้อปู่เด้อ โค้งสุดท้ายปู่ งวดประจำวันที่ 1 เดือนธันวาคมปู่ ปีพุทธศักราช 2567 ขอให้ปู่จงเสกโชคเสกลาภลงในบาตรสามตัวแล้วก็สองตัวเด้อปู่เด้อ สาธุ ถ้าหากว่าปู่สิให้โชคให้ลาภตัวใดงวดนี้ ก็ขอให้ปู่จงหยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูกมือหลานเด้อปู่เด้อ ที่สำคัญเนาะครับเนาะ มาลุ้นกันครับว่าองค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ สิให้ตัวใดครับ เป็นเลขจากบาตร เอาเป็นเลขสองตัวก่อนนะครับเนาะ เอาเป็นเลขสองตัวก่อนครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกครับ เอาละปู่ตัวไหนเนาะปู่ เอาละครับ ผมมีเซนส์ครับ ผมคิดว่าปู่หยิบตัวนี้ให้แล้วครับท่านผู้ชมครับ ปู่หยิบให้เป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวครับท่านผู้ชมครับ ปู่ให้ครับเป็นเลข 0 นะครับเนาะ ชัดเจนครับ เป็นเลข 0 สาธุ สาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะครับเนาะ เป็นตัวสุดท้ายจริงๆ สำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล 2 ตัวครับท่านผู้ชมครับ เอาละปู่ คันว่าปู่สิให้ตัวใดปู่ เป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งตัวที่ 2 ปู่ ก็ขอให้ปู่จงต่อโชค ต่อลาภ หยิบโชค หยิบลาภใส่มือลูก สาธุ สาธุครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ตัวสุดท้ายอีหลีครับ ปู่ทวดก็ได้ประทานโชคประทานลาภให้เนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ องค์หลวงปู่ทวดครับ เป็นเลขจากบาตรครับ ให้นะครับ เป็นเลข 5 ครับท่านผู้ชมครับ เป็น 05 อันนี้เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล 2 ตัวนะครับเนาะ สาธุ สาธุปู่ ขอให้เข้าตรงๆเด้อปู่เด้อ อย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยนปู่งวดนี้ ขอตรงๆปู่ คันแม่นงวดนี้เข้าตรงๆปู่ ลูกก็สิได้นำเป็นเครื่องดอกไม้ เป็นธูป เป็นเทียน มาถวายปู่เด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับ ปู่ก็ให้แล้วเนาะครับเนาะ สำหรับโค้งสุดท้ายครับ เลขสลากกินแบ่งรัฐบาล 2 ตัวครับ ก็คือ 05 ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หน้าที่สำคัญเนาะครับเนาะ เป็นเลขจากบาตรปู่ เป็นเลข 3 ตัวแล้วครับ ซึ่งทุกคนก็หวังอยากถืก 3 ตัวนะครับเนาะ อยากถูก 3 ตัวจริงๆครับ เอาละปู่ ขอตรงๆเด้อปู่เด้อ เลขสลากกินแบ่งรัฐบาล 3 ตัว อย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยนปู่ ให้หมุนมาตกอยู่ในบาตรปู่ตรงๆเด้อปู่เด้อ อย่าให้หมุนออกจากบาตรเด้อปู่ เลขที่ว่าอยู่กองสลาก เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกนะครับเนาะ มาลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกว่าองค์หลวงปู่ทวดครับ เหยียบน้ำทะเลจืดครับ สิให้ตัวใดสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล 3 ตัวนะครับเนาะ หรือว่ารางวัลเลขท้ายรางวัลที่ 1 ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ คันปู่สิให้ตัวใดก็หยิบเลยปู่ หยิบใส่ให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อ หยิบใส่มือปู่ตรงๆเด้อปู่เด้อครับ ท่านผู้ชมครับ ปู่หยิบให้แล้วครับ เป็นเลข 5 ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 5 ครับเนาะ ชัดเจนครับ สำหรับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 5 ครับ ชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 5 เอาละครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปเป็นตัวที่ 2 ตรงๆเด้อปู่เด้อ ให้เรียงกันสักหลากเด้อปู่ อย่าให้สับหน้าสับหลัง อย่าให้กลับหน้ากลับหลัง กลับไปกลับมาปู่ ให้มันตรงๆไปโลดปู่ ลูกหลานกะเงินบ่ค่อยหลายปู่ เงินหน่อย เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมเห็นปู่มองมาตรงที่ผมจะหยิบโชคหยิบลาภที่บาตรครับ นี่แหละครับ ปู่มองมาตรงนี้ครับ ปู่หยิบให้แล้วครับ ตัวที่ 2 นะครับเนาะ ตัวที่ 2 ครับ ปู่ให้แล้วครับ เอาละครับ ตัวที่ 2 ครับ ปู่ให้กับเป็นเลข 0 ครับ เป็น 50 เอาละครับท่านผู้ชมครับ เป็น 50 ครับ ซึ่งคือมาตรงกับเลข 2 ตัวที่ขอจากปู่แท้ ซึ่งผมขอจากปู่เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล 2 ตัว ปู่ให้ 05 อันนี้เลข 3 ตัวปู่ก็ให้ 50 เหลือแค่ตัวสุดท้ายเท่านั้นครับ เอาละครับ อัศจรรย์จริงนะครับ หรือว่าปู่เน้นตัวนี้บ่ครับ ปู่ให้เน้นๆก็คือ 5005 เอาละครับท่านผู้ชมครับ
สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นปาฏิหาริย์องค์หลวงปู่ทวดเกิดขึ้นอีหลีครับท่านผู้ชมครับ เหลือตัวสุดท้ายเด้อปู่เด้อ ขออีหลีปู่ตัวสุดท้ายนะปู่ ขอให้ปู่จงซ่อยเหลือลูกซ่อยเหลือหลาน ให้ลูกได้อาศัยเพิ่งบารมีปู่แน่เด้อปู่ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เว้ามาก็ลมพัดว่อยๆแล้วครับ แสดงว่าตัวสุดท้ายปู่ให้แน่นอนครับ ตัวใดล่ะปู่ แม่นตัวนี้บ่ปู่ เอาแล้วครับ ปู่หยิบให้แล้วครับ ตัวนี้ครับ เป็นตัวใดเนาะครับ ท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันครับ ตัวสุดท้ายเป็นเลข 4 ครับ ท่านผู้ชมครับ 054 นะครับเนาะ ชัดเจนครับ 054 ครับ ท่านผู้ชมครับ 054 ชัดเจนนะครับเนาะ นี่คือเลขจากบาตรองค์หลวงปู่ทวดครับ ท่านผู้ชมครับ ปู่ให้ทั้ง 3 ตัวและก็ 2 ตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับเลข 3 ตัวนะครับเนาะ ปู่ให้ก็คือ 504 ครับ ท่านผู้ชมครับ 504 นะครับเนาะ จำให้แม่นๆครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเลข 2 ตัวครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ปู่ให้ก็คือ 05 ครับท่านผู้ชมครับ ที่ตรงกันก็คือ 0550 ครับเนาะ ก็ให้ลองไปพิจารณาเบิ่งครับ เอาละครับ เลขจากบาตรก็ขอจากปู่เป็นที่เรียบร้อยครับ มาลุ้นแล้วครับ บาดนี้มาลุ้นเลขธูปนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ธูปตอนนี้ครับ ไหม้ใกล้สิหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกครับเป็นอีหยังเนาะครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 2 ครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรก ส่วนตัวที่ 2 เป็นเลข 2 ครับ 22 เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตัวสุดท้ายนี่ครับ มาลุ้นกันครับ ว่าปู่จะให้โชคให้ลาภเลขธูปตัวไหนครับท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่าคือสิเป็นเลข 0 ครับท่านผู้ชมครับ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับ 220 ครับ ชัดเจนสีแดงจึ่งขึ่งครับ สำหรับเลข 0 นะครับเนาะ สรุปครับ ปู่ก็ให้ทั้งเลขจากบาตรและก็เลขจากธูปทั้ง 3 ตัวและก็ 2 ตัวเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ มาสรุปกันเลยนะครับเนาะ มาสรุปสำหรับตัวเลขจากองค์หลวงปู่ทวดครับท่านผู้ชมครับ ปู่ให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ชัดเจนนะครับเนาะ ชัดเจน 220 ครับท่านผู้ชมครับ ครับ สรุปครับ สำหรับเลขจากบาตรนะครับเนาะ เอาเป็นเลขจากบาตรครับ หรือว่าจะเอาเป็นเลขจากธูปก่อน เอาเป็นเลขจากธูปก่อนครับท่านผู้ชมครับ สำหรับเลขจากธูปที่ผมบูชา ขอจากมือปู่ทวดนะครับเนาะ องค์ปู่ทวดให้ครับ ก็คือ 220 ครับท่านผู้ชมครับ 220 ส่วนเลขจากบาตร 3 ตัวครับ องค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ ก็ให้เป็น 504 ครับท่านผู้ชมครับ 504 นะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเลข 2 ตัวครับ ปู่ให้ก็คือ 05 ครับท่านผู้ชมครับ ก็ให้ท่านผู้ชมลองไปพิจารณานะครับเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดปาฏิหาริย์และก็อัศจรรย์ก็คือเลข 3 ตัวกับเลข 2 ตัวที่ตรงกันก็คือ 0550 ครับท่านผู้ชมครับ
ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับ สำหรับเลขสามตัวนะครับเนาะ ถ้าหากผู้ชมสิไปตัดเล่นไปสอยออกมาเป็นเลขสองตัว สิเป็น 5445 หรือว่า 4004 นะครับเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมนะครับ สรุปแล้วครับ ปู่ก็ให้ตรงๆ เน้นๆ เนาะครับเนาะ สองหางแล้วก็ 1 เม็ดครับ สามตัวก็คือเลขจากบาตร 504 ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเลขจากธูปก็ 220 นะครับเนาะ 220 ส่วนเลขสองตัวปู่ให้ก็คือ 50 ครับท่านผู้ชมครับ 50 หรือ 05 นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ตัวเดียวกันเนาะ สุดท้ายนะครับ ผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะองค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับเนาะ จงดลบันดาลครับ ให้ท่านผู้ชมครับ จงมีโชคในโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 16 ปี 67 นะครับ ให้สมหวังสมปรารถนาถูกรางวัลใหญ่ๆ ครับ ให้เงินทองไหลมาเทมาครับ มื้อนี้ครับ ชินบาร์เบอร์ Studio ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ